สวัสดีพี่ๆท่านครับ ไปเราจะไปปลูกมะละกอกันครับ มะละกอมะละกอฝนตกแล้วครับนี่ ครับมะละกอ มาปลูกที่สวนนี่นะครับ เดี๋ยวจะเอายากันยุงก่อน ฝนตกแล้วครับนี่ ยากันยุงก่อน ดูว่าเปียกไหมครับ ยุงเยอะครับเข้ามาสวน สวนยาง ไปครับ ยุงกัด ไปไป ฝนตกแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวปลูกมะละกอ ที่ทำขนำใหม่ ปลูกที่สระนะครับ เมื่อวานนี้ก็รถติดหล่มอยู่นี่ครับนี่ เข้ามาตรงนี้ เอารถเข้ามาข้างในแล้วฝนตกครับไม่ได้เอาออก ติดหล่มชั่วโมงหนึ่งครับ นี่ครับ ขนำใหม่ของผม เดี๋ยวก่อไฟก่อน นี่มาก่อไฟก่อนนะครับ ต้นมะละกอ ลืมเปลี่ยนเสื้อผ้ามา เดี๋ยวก่อไฟก่อนนะครับ เดี๋ยวมาก่อไฟไว้ก่อนครับไม่ได้ยุงเยอะครับ สวน ทำขนำก็ยังไม่เสร็จครับ อันนี้ก็ไม่ได้เข้ามาครับ ไม่มา ยุงเยอะ ฝนตกพรำๆนะครับตอนนี้ นี่เป็นขี้ยางครับเอาไว้ออยไฟ ล้างไฟก่อนครับยุงหลายครับกัดหดจมูกครับนี่ เปียกมันไม่ค่อยติด ยุง คืนก็ฝนตกทั้งคืนเนาะ ก่อไฟก่อนครับ ไล่ยุงครับ เดี๋ยวจะจุดยากันยุงอีกครับ เดี๋ยวค่อยไปปลูกมะละกอไว้ เดี๋ยวค่อยไปคว่ำถ้วยยางไว้ครับ เดี๋ยวไปกรีดตอนเย็น ถ้าฝนไม่ตกนะ ฝนตกก็กรีดตอนเช้าเอาครับ กรีดนะครับ ขี้ยางมาออยไฟก็ได้นะครับ ออยไฟก็ได้ครับ อันนี้เป็นงายาง กิ่งยางครับ ติดไฟจุดไฟไปก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้มาทำขนำต่อ วันนี้ไม่ได้มาครับ วันนี้เพิ่งมาครับ ตอนค่ำมาคว่ำถ้วยยางไว้ เดี๋ยวปลูกมะละกอก่อน ค่อยคว่ำถ้วยยางครับ ปลูกมะละกอก่อน มะละกอหวานนั่นแหละครับ ปลูกไว้นี่บ้างครับ ปลูกไว้ที่สระใหม่นี่ด้วย วิถีชีวิตบ้านๆครับ ใส่ฟืนก่อน ควันควันครับ มันควันควัน จุดยากันยุงไว้อีก จุดยากันยุงไว้อีกนะครับ งั้นไม่ได้นะ ยุงเยอะครับ ไฟติดแล้วครับ ยากันยุงแบบนี้เลย ติดแล้วครับ ไฟ จะไหม้เสื้อผม ถ้าไม่ก่อไฟยุงเยอะครับ สวนยาง ไม่มีอุปกรณ์ของเราครับ อุปกรณ์หาอยู่หากิน นี่ครับ ถ้าไม่มีตัวนี้เข้าสวนยากนะ ทนทานแข็งแรงครับ จุดไปก่อน ไป เราจะไปปลูกมะละกอกันนะครับ มาครับ มาปลูกมะละกอกัน ลืมเอามีดมา เดี๋ยวเอามีดมาเลย มะละกอภูเหล็กไฟ แต่มาปลูกที่นี่ครับ ปลูกที่นี่ จะได้ผลไหม ปลูกที่นี่ครับนี่ มีสามต้น ปลูกไปเลยครับ ปลูกห่างๆ สักหน่อย เดี๋ยวค่อยใส่ปุ๋ย ดินยังไม่อยู่ตัวครับ ที่บ้านก็ปลูกแล้วครับ ครับ แม่ก็ปลูกสับปะรดไว้อยู่ครับ กล้วย กล้วยขึ้นละ แถวนี้ครับ กล้วย ขึ้นแล้ว สับปะรดด้วยครับ <coughs> จะปลูกไปอีกนะครับ ตั้งกล้องกันเด้อ <coughs> ตรงนี้ไม่มียุงครับ ตรงนี้ <laughs> ยุงไม่ค่อยมี ดินยังไม่แน่นครับเนี่ย สระใหม่ ดินหลวมๆ อยู่ครับ น่าจะงอกดีอยู่ครับ ค่อยปุ๋ยมาหยอดใส่ครับ นี่ครับ แล้ว 10 กว่าต้น 10 กว่าหลุมครับ 10 หลุมมั้งครับ สวัสดีครับพี่ๆ ท่าน มาดูที่แม่ปลูกไว้สับปะรด แล้วก็ต้นข้าวเห็ดเมียงนะครับ ต้นมะกะแตบ แม่ปลูกถั่วด้วยครับ ปีนะ ปีหนึ่งถึงจะได้ทานครับนี่ <coughs> ปีหนึ่งถึงจะได้ทาน ตะไคร้แม่ปลูกไว้เยอะอยู่ นี่ก็ที่นาครับ ไม่ได้ทำตรงนี้ครับ ไม่ได้ทำเลยตรงนี้ ดูบรรยากาศครับ วิว ฝนจะมาอีกแล้วนู่นครับ สระนะครับเนี่ย ซื้อปลามาเลี้ยงครับ นี่กล้วยงอกขึ้นมาแล้วครับ นี่มะละกอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เอามาเก้าต้นเอง ผมนึกว่า 10 มะละกอปลูกแล้วครับ มะละกอหวานฉ่ำนั่นแหละครับ ปลูกไว้ที่นี่บ้างที่นู่นบ้างครับ เยอะอยู่นะครับ เพาะไว้ เดี๋ยวซื้อปลามาปล่อยสักถุงสองถุงครับ เอาตามงบที่มีครับ วิว สวยไหมครับวิวตรงนี้ มีสัญญาณอยู่นะครับตรงนี้นะ มืดฝนมาอีกแล้วนู่นครับ จะได้กรีดยางไหมครับเนี่ย ชีวิตเราต้องสู้ครับ สู้ต่อไป ครึ้มฟ้าครึ้มฝนไปเลยครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากดูคลิปดูโฆษณาด้วยนะครับ คลิปนี้ทำไว้ที่นี่ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ